รู้หมือไร่ มีวาฬชนิดหนึ่งที่ร้องเพลงได้ยาวนานกว่าสัตว์ทะเลใดๆ นั่นคือวาฬหลังค่อม มันส่งเสียงแผ่ไปได้ไกล บางครั้งได้ยินกันเป็นร้อยกิโลเมตร คือครีบคู่หน้าที่ยาวเป็นพิเศษ กับการกระโดดสูงเหนือผิวน้ำ แล้วทิ้งตัวกระแทกผืนน้ำดังสนั่น นี่ไม่ใช่แค่โชว์ แต่มันคือการสื่อสาร และบางครั้งคือการเตือนภัย การดำรงชีวิตของมันเรียบง่าย แต่ชาญฉลาด มันกินปลาฝูงเล็กๆ และสิ่งมีชีวิตขนาดจิ๋วในทะเล ด้วยการอ้าปากกลืนทีละมากๆ ก่อนจะกรองอาหารผ่านแผ่นเส้นนิ่มในปาก โดยไม่ต้องใช้ฟันแม้แต่น้อย แต่วาฬเพชฌฆาตอาจรุมล่าลูกวาฬที่ยังเล็ก แม่วาฬจึงต้องคอยปกป้องใกล้ชิด ตัวผู้จะร้องเพลงซ้ำๆเป็นจังหวะต่อเนื่อง เพื่อเรียกความสนใจจากตัวเมีย บางครั้งอาจมีการเบียดแย่งกันด้วยแรง เพื่อให้ได้สิทธิ์ในการสืบพันธุ์ ลูกวาฬหลังค่อมแรกเกิด ยาวเกือบเท่ารถยนต์หนึ่งคัน และต้องกินน้ำนมจากแม่ วันละหลายร้อยลิตรจึงจะเติบโตได้อย่างแข็งแรง ฉันยังมีเรื่องราวของสัตว์โลกอีกมากมายเลยนะติดตามฉันไว้สิ ไม่ผิดหวังแน่นอน